สวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมฟุกฟิกในช่องพาไปเกมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับในการลง mod พื้นฐานนะครับเกม gta v นั่นเองนะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ผมยังเล่น mod ในโหมดออฟไลน์อยู่ที่บ้านคนเดียวอะคือผมยังไม่อยากกระโดดข้ามไปเล่น FiveM นะครับผมว่ากูขี้เกียจไปเจอแบบพวกตำรวจขี้แอคทำเสียงเข้มๆดุๆใส่กูอย่างนั้นโอเคเอาเป็นว่าเรากลับมาเรื่องของเราดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะทำการลบเกม gta v ของตัวเองออกด้วยแล้วกันนะเอาตั้งแต่เราโดดเกมใหม่ๆเลยเนาะเพื่อจะได้พร้อมกับคนดูนะครับจริงๆแล้วไม่ได้จะทำให้มันพร้อมกันหรอกแต่ว่า mod ของผมอันเก่านะที่ผมลงไปมันเจ๊งนะครับ <laughs> ผมก็เลยต้องลบลงใหม่หมดเลยนะครับไหนๆก็จะทำไว้เล่นเองแล้วเนาะก็มาทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับโอเคแล้วตอนนี้เกมของผมก็ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูโปรแกรมพื้นฐานทั้งหมด สิบ ตัวกันนะครับที่เราต้องลงกันในวันนี้เนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับของโปรแกรมทั้ง สิบ ตัวนี้นะครับผมผมจะทิ้งไว้ที่ description ด้านล่างเลยนะคุณผู้ชมนะครับสามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้นะโอเคเรามากันที่ตัวแรกนะครับมันจะชื่อว่า Microsoft .NET นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะคุณผู้ชมมันเป็นปลั๊กอินที่ทุกคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับผมน่าจะมีอยู่แล้วนะแต่ว่าด้วยความที่ว่าบางคนเนี่ยผมก็ไม่รู้เนาะเขาอาจจะเป็น Windows เจ็ด Windows แปด หรือ Windows ที่เก่ากว่านั้นก็ได้นะครับผมเอาเป็นว่าเรามากดดาวน์โหลดไว้ก็ดีนะครับผมนะดาวน์โหลดไว้เพื่อที่จะอัปเดตให้มันเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะครับตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยรัน mod บาง mod เนาะที่ไม่สามารถที่จะเล่นได้ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับผมมันก็จะมาเด้งตรงด้านล่างนี้นะครับโอเคครับหลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับเรากดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับหลังจากที่กดติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับผมของผมก็จะขึ้นหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับคือในเครื่องผมเนี่ยนะครับผมมันอัปเกรดเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะครับผมสำหรับของใครนะครับที่ไม่ได้ขึ้นแบบนี้เนาะมีให้กด continue นะครับก็กดไปได้เลยนะครับผมเพื่อทำการลงเจ้าโปรแกรมตัวนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็กด close ไปได้เลยนะฮะถัดมาครับตัวที่สองครับชื่อว่า Visual C Plus นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นคล้ายๆปลั๊กอินกับเจ้าตัวเมื่อกี้นะครับแต่ว่าจะรันเกี่ยวกับ mod ที่ใช้เป็นภาษา C แทนเนาะอันนี้ผมไปดูข้อมูลมานะฮะเขาแนะนำให้ดาวน์โหลดเป็น เอ็กซ์ หกสิบสี่ นะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะครับจากประสบการณ์การที่ผมเคยลงเจ้า mod หรือว่าอะไรพวกนี้มานะ หกสิบสี่ เนี่ยจะเป็นของ สามสิบสอง บิตนะครับแล้วก็ แปดสิบหก เนี่ยจะเป็นของ หกสิบสี่ บิต ผมจะอธิบายให้ฟังก่อนนะครับผมคอมพิวเตอร์ของคนเราเนี่ยถ้าสมมติว่าสเปคมันไม่แรงมากนะมันจะอยู่ที่ สามสิบสอง บิตนะครับแต่ผมว่ามันไม่น่าจะเล่น จี ที เอ ได้นะถึงจะเล่นได้ก็น่าจะ lag ชิบหายเลยแหละนะครับทุกวันนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ที่น่าจะเล่น จี ที เอ ได้น่าจะอยู่ที่ หกสิบสี่ บิตนะครับเพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้ดาวน์โหลดเป็นตัวนี้แทนละกันนะครับดาวน์โหลดไปเลยใครที่อยากจะลองเช็คนะว่าเครื่องคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็น สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ นะครับให้เราเนี่ยมาที่ My Computer ของเรานะครับกดคลิกขวาแล้วก็มาที่ Property นะครับแล้วก็ มาดูตรงที่บริเวณนี้นะครับ System Type เนาะถ้าใครเป็น Windows สิบ นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ของผมเนี่ยมันจะเขียนอยู่เลยนะว่าเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็ลองมาดูกันได้นะครับ ของใครเป็น สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ นะครับ ผมก็ลองไปดาวน์โหลดตัวนั้นๆดูนะครับ โอเค หลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลยนะครับ กด run เลยนะฮะ อันนี้ผมมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ สามารถกด repair ได้นะครับเผื่อโปรแกรมมันพังหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็กด repair ไปเลยนะฮะ คราวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับของใครนะครับที่ไม่มีเจ้าตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมก็กด install ลงโปรแกรมตัวนี้ไปที่เครื่องได้เลยนะครับ ก็กดปิดไปเลยครับผม โอเค แล้วก็ตัวที่สามนะครับ ที่เราจะมาติดตั้งกันก็คือ OpenIV นั่นเองนะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปได้เลยนะครับสำหรับตัว OpenIV เนี่ยนะครับ ผมเขาจะเอาไว้ลง mod นะครับ ผมพวก mod รถ mod เสื้อผ้า mod ตัวละครอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็คือเป็นโปรแกรมที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับ พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เราจะได้ตัว โอ ไอ วี Setup มานะครับ เราก็กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ กด Run นะครับผม แล้วก็เลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมจะติ๊กไปด้วยนะ เพราะว่ามันจะสร้างตัว OpenIV ที่หน้า Desktop นะครับ แล้วก็ run หลังจากที่ลงเสร็จด้วยนี่ฮะ อันนี้ผมก็กด continue ไปเลยนะครับ ไม่ต้องแก้อะไรเนาะ โอเค แล้วตอนนี้ก็ลงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดโค้ดไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรากดเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเด้งมาเป็นหน้านี้นะครับ เรามาที่หัวข้อเกม gta v นะครับ มากดตรงที่ Windows นะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะถามเราว่าตัวเกม gta v นะครับผมเราลงไว้ตรงไหนนะ ของผมมันจะเป็นไดดีนะคนดูนะครับ ผมก็กดมาที่ไดดีนะครับ แล้วก็มาที่ Steam นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ มาที่ Steam App นะครับ มาที่ Common ฮะ แล้วก็จะเจอเกม gta v แล้วนะครับสำหรับใครเนี่ยนะครับผมที่ลงไว้โฟลเดอร์อื่นเนาะก็สามารถกดเปิดหาจากเจ้าตัว Steam ได้นะครับ ผมตามที่ผมได้สอนไปนะครับ กด select folder ครับ คราวนี้นะครับผมมันก็จะเชื่อมกับ gta v ของเราแล้วนะครับ กด continue ไปนะครับ กด continue อีกทีหนึ่ง หลังจากเราลงเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเด้งหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับ ผมนี่ก็คือหน้าตาของเจ้า OpenIV นั่นเองนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ผมให้เรามากดตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็มาที่ เอ เอส ไอ Manager นะครับ ตรงนี้นะ แล้วมันก็จะเด้งหน้าต่างอันนี้ขึ้นมานะครับ ผมให้เราเนี่ยกด install เจ้า สาม ตัวนี้ไปด้วยนะครับ จริงๆจะลงแค่ สอง ตัวข้างบนก็ได้นะครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็น Open Camera นะครับ ผมที่จะเชื่อมกับตัว Rockstar Editor นะครับ ถ้าใครใช้เจ้าโหมดนี้เป็นเนาะโหมดตัดต่อนะครับ ผมก็ลงไปด้วยก็ได้นะครับ โอเค แล้วผมก็ install สาม อันนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ close ปิดไปเลยนะครับ หลังจากที่เรา install สาม ตัวนั้นเสร็จนะครับ ผมคราวนี้ใน gta v ของเรานะครับ จะมีโฟลเดอร์ mod ขึ้นมานะครับ เจ้าโฟลเดอร์ mod เนี่ยนะครับ ผมจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ลง mod นั่นแหละนะครับ ผมแต่จะเป็นเหมือนไฟล์ backup มากกว่านะครับ เวลาผมจะลง mod ใช่ไหมผมก็จะมาลงในไฟล์ mod ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วเวลาตัวเกมมีปัญหาเว้ยผมก็จะมาลบแค่ไฟล์ mod แค่นั้นนะครับผมแล้วก็ทุกอย่างสามารถกลับมาเล่นได้ปกติเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมไม่ไปลงในตัวเกมหลักนะ ก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับโฟลเดอร์ mod นะครับ เดี๋ยวมันมีอะไรเพิ่มเติมอีกในตอนท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับผมชื่อว่า Script Hook V นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้รัน ตัว mod ต่างๆนะครับผมในเกมเนาะนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากที่ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับผมให้เรากดเปิดเจ้าตัวนี้มาเลยนะครับแล้วก็เข้าไปที่ bin นะครับแล้วก็จะได้มาเป็นสามไฟล์นี้นะครับให้เราเนี่ยนะครับผมเปิดตัว gta v ของเราขึ้นมานะครับแล้วก็จะตัวกลางตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันจะเป็น Native Trainer นะซึ่งผมเนี่ยไม่ใช้ Trainer ตัวนี้นะครับผมก็จะลบออกไปนะครับผมใช้แค่ Dinput แปด กับ Script Hook V เท่านั้นนะครับให้เราลากเจ้าสองตัวนี้เนี่ยลงไปที่โฟลเดอร์เกมของเราเลยนะครับย้ำว่าโฟลเดอร์เกมนะครับเกม gta v นะเข้ามาอันแรกนะครับแล้วก็ลากลงไปเลยนะครับสำหรับของผมนะครับผมได้ทำการลงไปแล้วนะผมก็จะกดอันนี้ไปเลยนะครับผมหรือจะกด skip ก็ได้นะถ้าสมมุติว่าของใครเป็นแบบเมื่อกี้นะครับก็แสดงว่าเราได้ทำการลงไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถัดมานะครับผมจะชื่อว่า script hook v dot net นะครับจะจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เนาะเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปเลยนะครับจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับผมให้เราเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเนาะแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับ script hook v dot net zip นะครับกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับเราก็จะได้ตัว script hook v dot net มาเป็นไฟล์แบบนี้นะครับหลังจากที่กด Open เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับผมกดลากหมดเลยนะครับผมยกเว้นลายเส้นกับตัว readme นะครับผมที่เราไม่ต้องเอาไปเนาะแล้วก็เช่นกันครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ก็ลากลงไปในโฟลเดอร์เกมเช่นกันนะครับเหมือนเดิมเหมือนกับแบบเมื่อกี้เลยนะครับผมหลังจากที่ลง script hook v dot net เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะให้มาดูตรงนี้นิดหนึ่งนะ script hook v dot net นะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับผมมันจะมีอันเดียวเลยที่เป็นรูปฟันเฟืองแปลกๆแบบนี้นะครับให้เรากดขึ้นมาเนาะมันจะมี เอฟ สี่ ตรงนี้นะครับก็คือเราจะทำการลบ เอฟ สี่ ตัวนี้ไปนะครับแล้วก็กด save ไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ตัวนี้เนี่ยนะครับเวลาเราเข้าเกมไปแล้วกด เอฟ สี่ มาเนี่ยนะครับมันจะมีหน้าต่างอะไรเด้งมาซ้อนไว้หมดเลยนะฮะก็ให้ทำการลบตัวนี้ไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมมากดตรงพื้นที่ว่างนะครับกดคลิกขวาเนาะแล้วก็มาที่ new นะครับมาที่ new folder เนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า script เข้าไปนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นตัว NativeUI นะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยเราจะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับผมอ่านชื่อดีๆนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็บอกไว้นิดนึงของผมที่มีวงเล็บข้างหลังเนี่ยเพราะว่าในไฟล์ตัวนี้เนี่ยผมมีอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ผมโหลดมาซ้ำนะครับมันเลยขึ้นวงเล็บแบบนี้เนาะของคุณผู้ชมไม่มีก็ไม่ต้องตกใจกันนะครับหลังจากเปิดไฟล์ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะได้ NativeUI มาสองตัวนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาที่ตัวเกมของเรานะครับผมแล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์สคริปต์ที่เพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับแล้วก็ลากตัว NativeUI สองตัวนี้นะครับมาไว้ในโฟลเดอร์สคริปต์เลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็น HeapAdjuster นะครับก็อันนี้ผมไปดูในช่องของต่างประเทศมาเขาบอกว่ามันเป็นตัวกันเด้งเว้ยเจ้าตัวนี้นะครับผมก็คือกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับหลังจากที่เราได้ HeapAdjuster มานะครับผมก็เปิดไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคุณผู้ชมสองไฟล์นะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับผมคลุมดำสองตัวนี้เนาะแล้วก็ลากไฟล์เนี่ยลงไปที่ตัวเกมเลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็น Pack Light Limit Adjuster นะครับผมก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไป ชื่อก็จะตรงตัวเลยนะครับ Pack Light Adjuster เนาะนะครับหลังจากที่เรากด Open ขึ้นมานะครับผมเราก็จะได้สองไฟล์นี้มาให้เราเอาเจ้าสองไฟล์นี้เนี่ยนะครับผมลงมาที่โฟลเดอร์เกมนะครับก็เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเอาไว้ กันเด้งนะครับผมเวลาที่เราเนี่ยลง mod เยอะๆนะครับผมลง mod รถ mod เสื้อผ้าอย่างนี้นะครับผมถ้าสมมติว่ามันเยอะเกินไปนะครับก็มีโอกาสที่เกมจะเด้งได้นะครับตัว pack file limit ตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมากันมันหลุดนั่นเองนะครับถัดมาครับจะเป็น game config นะครับผมสามารถกดดาวน์โหลดตรงนี้ไปได้เลยนะครับแล้วเราก็จะได้ไฟล์ของ game config มาแล้วนะครับหลังจากที่เราเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมาเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี backup นะครับผม game config แล้วก็ older version นะครับสำหรับ backup นะครับผมจะเป็น game config ตัวเดิมนะครับน่าจะเป็นตัวที่เกม original เนี่ยมีมาให้นะครับสำหรับ older version เนี่ยนะครับผมจะเป็นของ จี ที เอ เถื่อนนะครับผมก็คุณผู้ชมต้องมาลองไล่ดูกันนะครับผมว่าของผู้ชมเนี่ยเป็นเวอร์ชันไหนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะเพราะว่าเกมแท้มันจะมีอัปเดตมาให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยราคา gta v มันไม่ได้แพงมากด้วยนะครับผมถ้าเป็นไปได้ซื้อเกมแท้ดีกว่านะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวตรงกลางนะครับผมที่เราจะใช้กันนะครับตัว game config V ยี่สิบแปดนะครับแล้วตรงนี้นะครับผมมันก็จะเขียนว่า for less mod นะครับผมแล้วก็ for more mod นะครับอันนี้คือถ้าสมมุติว่าเราจะลงรถเยอะนะครับผมก็ให้ลง more mod นะครับผมจะลงเป็น more mod เนาะเข้ามาตรงนี้นะครับผมก็จะมีหน้าต่างให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะครับในส่วนของ traffic ตรงนี้เนี่ยนะครับผมไปดูวิดีโอของฝรั่งมานะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับผมเปรียบเทียบนะครับเอ่อตัว traffic ตรงนี้ไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูสำหรับตรงนี้นะครับผมผมจะเลือกเป็น หนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดห้า เพชรนะครับผมเพราะว่าจำนวนประชากรกับจำนวนรถเนี่ยนะครับผมมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ ตัวสุดท้ายนะครับ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ Traffic แล้วก็ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ เพชรนะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับผมแล้วก็เรามาดูวิธีการลงเจ้าตัว game config ตัวนี้กันนะครับ ให้เราเปิดไฟล์ gta v ของเราขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วก็ทำการ Copy ไฟล์ที่ชื่อว่า update นะครับผม Copy นะครับผมอย่าลากเข้าไปใส่นะ ถ้าสมมุติว่าลากไปใส่นะครับผมตัวไฟล์ตัวนี้มันจะหายไปด้วยเนาะเข้าไปในไฟล์ mod นะครับแล้วก็กดเพจนะครับผมนะกดวางเจ้าตัวโฟลเดอร์อัปเดตตัวนี้ได้เลยนะครับผมย้ำว่าให้ Copy มาลงนะครับแล้วตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ลงไฟล์อัปเดตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดตัว OpenIV ขึ้นมานะครับก่อนที่เราจะลง mod หรือแก้ไขอะไรใน OpenIV เนี่ยนะครับผมให้เรากดตรงนี้นะครับผม Edit Mode นะครับผมหนึ่งครั้งนะครับกด Yes ไปนะครับเท่านี้นะครับผมเราก็จะสามารถแก้ไขรายละเอียดด้านในของตัว OpenIV ได้แล้วนะครับผมเข้ามาที่โฟลเดอร์ mod เมื่อกี้นะครับผมที่เราได้ลงตัวอัปเดตไว้นะครับแล้วก็มาที่ตัวอัปเดตแล้วก็มาที่อัปเดต อาร์ พี เอฟ ตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ Common นะครับมาที่ Data นะฮะแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับผมเราเลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ยนะครับผมมันจะมีคำว่า Game Config ให้เรามาที่ตัวโฟลเดอร์ Game Config ของเรานะครับที่ผมกดเข้ามาเนาะก็คือ หนึ่งจุดห้า Traffic เนี่ยนะครับโอเคผมจะทำการลาก Game Config ตัวนี้เนี่ยนะครับผมลงมาไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปก่อนเลยนะครับอ่าตอนนี้เนี่ยนะครับผม Game Config ของผมมันจะอยู่ตรงนี้แล้วนะสังเกตเมาส์ของผมดูดีๆนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เราเข้ามาที่ OpenIV นะครับเรามากดลบ Game Config ตัวนี้ทิ้งนะครับผมอันนี้คือจะ backup ทิ้งไว้ก็ได้นะครับถ้าสมมุติว่ากลัวลงไปแล้วมันมีปัญหาเนาะอันนี้ผมก็จะทำการลบทิ้งเลยนะของเก่านะครับคลิกขวาแล้วก็ delete ไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมให้เรากดลาก Game Config นะครับผมเข้ามาใน นี้นะครับปึ๊บอ่านะครับผมเกม config นะครับผมก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ มาถึงตัวสุดท้ายกันเลยครับ ก็คือตัว Native Trainer ตัวนี้นั่นเองนะครับ เป็นตัว Native ที่ผมใช้บ่อยที่สุดละนะครับผมเพราะผมรู้สึกว่ามันใช้ง่ายนะครับผมแล้วก็เขาจะมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ ในโหมดออนไลน์เวลามันมีรถอะไรเจ๋งๆ ใหม่ๆมาเนี่ยนะครับตัว mod ตัวนี้ก็จะอัปเดตมาให้ด้วยนะครับโอเคก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ไปได้เลยนะฮะหลังจากที่ดาวน์โหลด Native Trainer มาแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นไฟล์ตัวนี้นะ เปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมเอาเฉพาะสองตัวบนก็พอนะครับก็เอาสองตัวนี้เนี่ยนะครับผมโยนลงไปที่โฟลเดอร์เกม gta v เช่นเดิมนะครับเรียบร้อยนะครับผมเท่านี้นะครับผมก็จะถือว่าเป็นการจบการลง mod พื้นฐานอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลองในเกมกันนะครับผมว่ามันสามารถใช้ได้จริงๆไหมนะครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม gta v กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวิธีการเปิด Native เนี่ยนะครับผมก็คือกด เอฟ สี่ ขึ้นมาเนี่ยนะฮะเออก็จะเด้งหน้าต่างแบบนี้เลยนะฮะมีอะไรบ้างนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้เลยผมจะมาแนะนำให้ฟังอย่างเร็วๆเลยแล้วกันนะกด เอฟ สี่ ขึ้นมานะครับอันแรกในโหมด Player นะก็จะมีอมตะนะครับผมนะนี่ตัวนี้เลยนะครับผมจะเป็นโหมดอมตะนะจะมีเพิ่มเงินได้ด้วยนะครับเนี่ยจะเพิ่มไปเป็นสิบล้านก็ได้นะครับสิบ ยี่สิบล้านเนี่ยเพิ่มไปเลยนะฮะแล้วก็จะมีความต้องการของตำรวจนะครับ wanted นะเพิ่มดาวนะฮะอันอื่นก็มาลองดูนะครับเนี่ยพวกโหมด Ragdoll พวก Night Vision มี Jailbreak มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับสำหรับ location นะครับคือกด อี เอส ซี ขึ้นมาสมมุติว่าผมจะ warp ผมจะ warp ไปตรงริมทะเลตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้ไปนะกด mark ไปนะครับกด เอฟ สี่ ขึ้นมานะมาที่ location นะครับกด enter จึ๊กนะครับ อ่าเราก็จะมาโผล่ที่นี่เลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือ weapon นะครับ ก็คือพวกอาวุธของเรานั่นเองนะครับ ตอนนี้เนี่ยคือในตัวผมไม่มีอาวุธอะไรเลยนะ แต่ถ้าสมมุติว่ากดมาในโหมด weapon ตรงนี้นะครับ ผมกด enter ไปจึ๊บนะครับ โอ้โห ปืนเต็มเลยนะครับ เยอะมาก ปืนมันเยอะอยู่ใช่ไหมเรากดตรงนี้ก็ได้นะครับ remove ก็คือหัวข้อที่สามตรงนี้นะครับ จึ๊บ อ่า ปืนก็หายไปแล้วนะครับ เลื่อนหา สมมุติว่าผมอยากได้ปืนนะผมรู้ชื่อมันละ อ่า อยากได้เนี่ยปืนพกที่เป็น เอ็ม เค ทู นะครับ นี่เราก็จะได้ปืน เอ็ม เค ทู มาแล้วนะ แต่เราขอเพิ่มแสงนิดนึงนะ เราก็มาในโหมดของ Time นะครับ เพิ่มกับลดเวลาได้นะครับ เปลี่ยนอากาศได้ด้วยนะครับ ผมมาที่โหมดของ World นะครับ แล้วก็มาที่โหมดของ Weather นะครับ ผมอันนี้นะ Reset Weather ได้นะครับ ผม Extra Sunny นะครับ Rain ฝนตกนะครับ ก็มีฟ้าผ่า แล้วก็มีอย่างนี้นะฮะ แบบเคลียร์หมอกทั้งหมดเลยนะฮะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมอยู่ที่เราบิวได้นะครับ อ่ะนะครับ แล้วก็เสกรถนะครับ ผมในหมวดของ Vehicle ตรงนี้นะครับ ผมก็ไปตอนนี้เลยนะครับ จะเสกรถอะไรมาก็ได้นะครับ มีรูปให้ดูหมดเลยนะครับ ผมว่าในเกมนะมีรถอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ใน อี พี ถัดไปเนี่ยนะครับ ผมผมจะมาสอนลง mod รถด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้กันด้วยนะครับ อ่ะหลังจากที่เราเสกรถมาแล้วเนี่ยนะครับ ผมถ้าสมมติว่าเราจะแต่งใช่ไหมเราก็มาที่ modification ตรงนี้นะครับ อ่ะกด add ไปเลยนะเนี่ยแล้วเราก็สามารถเลือกได้เลยนะว่าสปอนเอ้ยว่า <laughs> สปอนเซอร์ <laughs> สปอยเลอร์เออสปอยเลอร์เราจะเอาสีอะไรนะครับผมเนี่ยพวกแบบ front bump เงี้ยก็เปลี่ยนได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหน้าของการแต่งรถนะครับ แต่งได้ทุกคันนะฮะลองมามั่วๆกันดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับสำหรับโหมดออฟไลน์นะครับผมแล้วก็ mod พื้นฐานต่างๆนะครับผมที่จำเป็นกับการเล่น gta v เนี่ยครับมี mod อะไรเจ๋งๆนะครับผมน่าเล่นน่าเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม <laughs> เอาลืมไปใช้โหมดอมตะใช่ไหม